สวัสดีค่ะทุกคนพี่ปายเองนะคะ วันนี้นะคะพี่ปายก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะคือ ก่อนหน้านี้นะคะพี่ปายได้โหลดคลิปคุณสมบัติการสมัครแอร์สจ๊วตปี สองพันยี่สิบสอง ของสายการบิน Etihad Airways นะคะ แล้วก็มีคำถามจากน้อง เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องนะคะ เดี๋ยวพี่ปายขออนุญาตอ่านจากมือถือนะคะ กันทพงศ์นะคะ หรือน้องฟีโน่นะคะ ซึ่งน้องฟีโน่กับน้องบิลลี่นะคะ ก็เขาสอบถามมาว่าพี่ปายคะถ้าจะเป็นแอร์สจ๊วตควรเรียนสายไหนดีคะ ระหว่างวิทย์คณิตหรือว่าศิลป์ภาษาดีค่ะ แล้วก็น้องบิลลี่ก็สอบถามมาเหมือนกันนะคะว่าสรุปเราต้องเรียนสายไหนครับ ผมอยากทราบ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ปายก็จะมาพูดให้ทุกคนได้รับฟังแบบสั้นๆนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เกิดถ้าใครยังไม่ดูคลิปคุณสมบัติเนี่ย คุณสมบัติการสมัครแอร์ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็พี่ปายก็จะมี playlist ต่างๆเลยเกี่ยวกับชีวิตของลูกเรือก็คือ Cabin Crew Playlist นะคะ ใน YouTube ของพี่ปายด้วยค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ พี่ปายจะขอแยกนะคะเป็นสองกรณีนะคะ ก็คือวุฒิจบปริญญาตรีแล้วก็วุฒิมหกขึ้นไปค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เกิดถ้าน้องท่านไหนอยากจะสมัครสายการบินนะคะ หนึ่ง เราจะต้องดูด้วยนะคะว่าคุณสมบัติของสายการบินนั้นๆเนี่ยเขาต้องการวุฒิการศึกษาอย่างเช่นวุฒิมหกเป็นต้นไป หรือว่าวุฒิปริญญาตรีนะคะ อันนี้เราต้องแยกนะคะ วุฒิมหกขึ้นไปนะคะ ก็คือวุฒิวุฒิมหก วุฒิกศนหรือว่าอนุปริญญาตรีหรือปริญญาตรีก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วสายตะวันออกกลางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายกาตาร์เอมิเรตส์ของเอทิฮัดเนี่ย เขาจะเน้นวุฒิตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเอเชียบ้านเราเหมือน Bangkok Airways Thai Airways J Airways หรือว่าสายการบินไหนในเอเชียนะคะ เขาก็จะมีคำนิยามว่าต้องจบปริญญาตรีค่ะ โอเคนะคะ เคลียร์ เกิดถ้าน้องๆอยากจะสมัคร สายตะวันออกกลางเนี่ย เราต้องใช้วุฒิมหกเป็นต้นไปนะคะ แต่เกิดถ้าอยากจะสมัครสายในไทยหรือสายในเอเชีย ก็แล้วแต่ว่าบริษัทนั้นๆเขาต้องการ วุฒิการศึกษา อันไหนนะคะ ส่วนคำถามที่น้องฟีโน่ถามนะคะ ก็น้องถามว่าเราจะต้องเรียนสายวิทย์คณิตหรือศิลป์คำนวณนะคะ อันนี้นะคะพี่ปายอยากจะเรียนให้กับน้องๆทุกๆท่านได้ทราบเลยนะคะว่า เราไม่จำเป็นต้องเรียนวิทย์คณิตหรือว่าศิลป์คำนวณค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพแอร์เนี่ยมันไม่ได้ มีโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับ แอร์สจ๊วตโดยเฉพาะนะคะ คือในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาเนี่ยเขาไม่มีนะคะ ยกเว้นพวกการบินพลเรือนเนี่ยเขาจะสอนเรื่องนู่นนี่นั่น แต่ว่าเขาไม่ได้สอนแบบว่า เอ้ย คุณต้องไปเป็นแอร์ยังไงนะ เขาไม่มีการสอนนะคะ ยกเว้นสถาบันต่างๆ เราจะสามารถเลือกเรียนสายไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายศิลป์คำนวณสายวิทย์คณิตนะคะ หรือว่าเอกภาษาแล้วแต่เราเลยค่ะ แต่ว่าเราจะต้องมีพื้นฐาน ฟังพูดอ่านเขียนของภาษาอังกฤษเนี่ย ค่อนข้างดีเลยค่ะ หรือว่าดีไปเลยนะคะ คือเราต้องมีพื้นฐานตรงนั้นนะคะ เหมือนพี่ปายเนี่ย พี่ปายเคยตอนปวสพี่ปายเรียนจบเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ปวสทวิภาคีเหมือนทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนไปด้วย คือฝึกงานในโรงแรมแล้วก็ฝึกงานของบริษัททัวร์ แต่พอไปเรียนปริญญาตรีที่กรุงเทพเนี่ย พี่ปายเรียนเรื่องการจัดการค่ะ แล้วก็มันไม่เกี่ยวนะคะว่าคุณต้องเรียนวิชาไหนนะคะ น้องแอร์ส่วนใหญ่ที่สายการบินนะคะ จริงๆแล้วปกติแล้วทุกคนเขามาจากหลากหลายอาชีพเลย บางคนก็เป็นเด็กจบใหม่นะคะ บางคนก็ทำงานมาแล้วนะคะ บางคนเนี่ยเรียนเรียนครูเรียนหมอเรียนแพทย์นะคะ แล้วก็บางท่านนี่เรียนเป็นคือบางคนก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ หรือว่าทำงานโรงแรมมาก่อน หรือทำงานบริษัททัวร์ คือจริงๆแล้วมันมันมันเราเรียนอะไรก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอย่างแน่นเลยค่ะ การเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนสาขาไหนนะคะ แต่เกิดถ้า คุณน้องคิดว่าภาษาอังกฤษของของเราเนี่ยยังไปได้ไม่ไม่ค่อยดีเนี่ย คือพี่ปายแนะนำเลยคือ เราเรียนพิเศษออนไลน์ก็ได้นะคะ ตอนสมัยนี้เนี่ยมันจะมีช่อง YouTube หรือว่ามีแบบมีหลายๆอย่างเลยที่ให้ทุกคนได้เรียนรู้จากโลกออนไลน์นะคะ เกิดถ้าบางคนอยากจะไปเรียนของสถาบันเหมือนกับภาษาอังกฤษก็แล้วแต่นะคะ แต่สำหรับพี่นะคะ สมมุติถ้าน้องคิดว่าเราอยากจะเดินทางสายนี้เนี่ย พี่ปายก็แนะนำนะคะให้เรียนเกี่ยวกับพวกเรื่องการท่องเที่ยวก็ได้เอกภาษาอังกฤษ แต่แต่ว่านะคะ การที่เราพูดภาษาอังกฤษในสมัยนี้จริงๆภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็น worldwide spoken ก็คือทุกคน around the world เนี่ยคือทุกๆที่เนี่ยก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าโลกที่เขาพูดกันนะคะ ถ้าเราได้ภาษาที่สามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาลาวเขมรหรือพม่า Spanish ใจ Chinese หรือ Japanese เนี่ยถ้าเราพูดภาษาที่สามได้เราก็จะมีดีกรีมากกว่าคนอื่นนะคะ เพราะว่าเขาก็จะดูตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็น้องฟีโน่กับน้องบิลลี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องเครียดเลยนะคะ หนูจะเรียนหนูจะเรียนแผนกไหนก็ได้แล้วแต่หนูเลย แต่คือถ้าหนูคิดว่าภาษาอังกฤษของเราเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอเราก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะฝึกกับเพื่อนฝึกไปเรียนติวเตอร์อะไรก็แล้วแต่เราค่ะ แต่เกิดถ้าเราอยากที่จะ มาทางด้านด้านนี้นะคะเราก็ไปเรียนการโรงแรมการท่องเที่ยวก็ได้เพราะว่าตอนที่เราฝึกงานเนี่ยเราก็ได้ฝึกกับฝรั่งหรือว่าต่างชาตินะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับคำตอบเล็กๆน้อยๆนะคะให้ให้กับน้องๆนะคะเพราะว่าบางท่านน้องๆบางบางท่านบางคนเขายังไม่ทราบเลยว่าสรุปแล้วเราต้องเรียนสายไหนจริงๆแล้วสายแอร์นี่เขาไม่มี แบบเฉพาะเจาะจงว่าต้องเรียนแอร์จากม หกแบบจากปริญญาปีหนึ่งจนถึงปีสามมันปีสี่นะคะมันมันไม่ใช่นะคะก็คือคือบางคนเนี่ยที่ เหมือน น้องๆหลายๆท่านเลยที่ที่พี่ปาย ทราบนะตอนที่พี่ปายอยู่ที่เอทิฮัดนะคะมันก็จะมีน้องคนไทยเนี่ยเหมือนบางคนเขาก็ไปเรียนของของสถาบันมานะคะแล้วก็กว่าจะติดปีกเนี่ยก็มันไม่ใช่ไปครั้งเดียวประมาณ สี่ห้า ครั้งเขาถึงติดปีกนะแต่ของพี่เนี่ยคือ คือพี่ พี่ทำทุกอย่างด้วยตัวเองคือพี่ไม่ได้ไปเรียนที่สถาบันไหนเลยนะคะก็คือเราดิ้นดิ้นรนด้วยตัวเองเราไม่เรียนที่สถาบันไหนเพราะว่าเหมือนเหมือนพี่เชื่อในในโชคชะตาใน destiny เกิดถ้าไงวันนี้พี่ปายขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามากันในโอกาสหน้าค่ะเดี๋ยวขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ บาย